บางทีเราจะเห็นความอิจฉาในใจ เห็นความอิจฉาอยู่ในใจเรา เห็นคนนี้ทำอันนี้แล้วก็เริ่มอิจฉา คำว่าอิจฉาคือรู้สึกว่าเขาเด่นกว่า เขาเหนือกว่า ไม่อยากให้เขาเหนือกว่า เราอยากจะเด่นเหมือนเขาบ้าง อยากได้รับการยอมรับเหมือนเขาบ้าง เนี่ยพอภาวนามาถึงจุดหนึ่งครูบาเห็นตรงนี้เลยนะ โอ้โห ใจทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันมีแต่ความอิจฉาริษยา แค่เห็นครูบาอาจารย์ชมคนเนี้ยเราก็อิจฉาแล้ว รู้สึกอิจฉาทำไมไม่เป็นเราบ้าง มันรู้อยู่ในใจนะ แต่ข้างนอกไม่ได้แสดงออกหรอก ข้างนอกยังมีมายาตีหน้าซื่ออยู่ ว่าแสดงความยินดีกับท่านด้วย แต่ข้างในใจนี่ มันมีแต่ความอิจฉาริษยา ข้างนอกนี่มีแต่มายาดัดจริต เสแสร้ง แต่ข้างในใจนี่ชัดเลย อิจฉาเขา กลัวเขาเด่นกว่า กลัวเขาเลิศกว่า นี่แหละมายากิเลส ถ้าเรามีสติส่องลงในใจ ประหนึ่งแสงไฟที่มันส่องสำรวจใจตัวเอง มันจะเห็นพวกนี้ชัดเลย โอ้ใจนี่มีแต่ความสกปรกโสมม มีแต่ความเลวทราม เห็นแต่ของไม่ดี กลัวนี่ อยากตัวเอง อยากให้ตัวเองดีขึ้นมาบ้าง นะ พยายามฝึกตัวเองให้มันดีขึ้นมาบ้าง เอานะอาจจะแพ้บ้าง ชนะบ้างเป็นธรรมดา แต่ก็พยายามอยู่ ในหนทางนี้ เราพยายามอยู่ เห็นไหม ถึงจะแพ้ เราก็ไม่แพ้จนล้มละลาย ไม่แพ้จนสิ้นท่า ถึงจะเหนื่อยจะร้องไห้จะล้า เราก็ไม่ถอย สู้มันเหมือนกัน ไม่ดีให้มันตาย ไม่ตายมันต้องดี นี่คือหนทางของนักภาวนา การต่อสู้กับจิตใจตัวเองโดยที่ไม่มีใครมาบังคับนี่แหละ มันเป็นสิ่งที่ยากที่สุด เพราะไม่มีใครรู้จัก ใจเราเนี่ย เรากำลังต่อสู้ในสิ่งที่เรารู้จักอยู่เพียงผู้เดียว ไม่มีใครมาบังคับเราด้วย นะ ก็ต้องเฝ้าดูลมนะ ต้องเจริญอานาปานสตินะ ต้องหมั่นเพียรฝึกฝนนะ ไม่มี มีแต่เราบังคับเข็นตัวเอง บังคับเข็นตัวเองขึ้นมา ฝึกตัวเองขึ้นมา อยากได้ผลอย่างไรก็ทำเหตุอย่างนั้น